ใบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย ถ้าแบบนี้ก็รอให้ โตๆเป็นหัว ถ้าหัวแก่จะจัดจะเอาไปเพาะง่ายแบบเนี้ย สวยนะ อันนี้ปีกินนารี ใบเริ่มแก่จัดแล้ว รากออกคักเลยเนี่ย เดี๋ยวจะงัดเอาตาเล็กๆ อันนี้เป็น หัวบอนสีนะคะ ที่ล่อรากมาแล้ว พอมียอดก็เลยแค่เอายอดออกไปก่อน เนี่ย ส่วนที่เอาออกแล้ว เอาออกมาได้แค่4ชิ้นเองนะคะ เอาแต่ตาแต่เขี้ยวออกมา อันนี้ก็จะปลูกเลย ก่อนปลูกก็จะ ใช้น้ำยาเร่งราก วันนี้จะใช้กะปินะคะ เนี่ย ใช้กะปิ เร่งให้เกิดรากตัวเร็ว ก่อนหน้านี้ก็ใช้ จุ่มลงในน้ำกะปิก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ จะใช้กะปิ แทนน้ำยาเร่งรากนะคะ กะปิใช้ได้ เอาแค่นี้ไม่ต้องใช้เยอะ ก็เอาลงไป ในน้ำเลย คนคนคนตีให้แตกเลยนะคะ ตีให้แตกเลย แม่ใหญ่ก็จะใช้ปูนแดงนะคะ ปูนเคี้ยวหมากของคุณยาย ผสมลงไป ช่วยสมานแผลของต้นไม้ต้นพืชได้นะคะ กำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้นะคะ ป้องกันการเกิด เชื้อโรค ในแผลของต้นไม้นะคะ เราจะเอาลงไปแช่ ขั้นตอนต่อไปแม่ใหญ่ก็จะเอาเนี่ยหัวบอนสี จุ่มลงไปในน้ำเลยนะคะ จุ่มลงไปเลยสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นมาวางไว้ ก็จะเอาชุดนี้ ไปแช่ต่อ อันนี้แม่ใหญ่เอ็กทำแบบง่ายๆนะคะ ก็จะเอาใส่ในแก้ว จุ่มลงไปเลยค่ะ แช่น้ำไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นมาเลย เนี่ยง่ายไหม <laughs> ไม่ต้องใช้มือจุ่มน้ำเลยเนี่ย แช่ลงไปอย่างนี้แหละแป๊บเดียว ก็ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นวิธีการ เร่งรากนะคะ เร่งรากแล้วก็ล่อ ราก ให้รากเจริญเติบโตเร็วนะคะ ล่อรากเร่งรากให้รากเจริญเติบโตเร็ว กำจัดเชื้อโรคเชื้อราด้วยนะคะ ก็เอาขึ้นมาวางไว้ ใช้ดินใบหมักก้ามปูเลยนะคะ ไม่มีดินใบหมักก้ามปูก็ดินอย่างอื่นก็ได้นะคะ เอาหัวใหญ่ๆวางลงไปเลย เติมดินเข้าไป อันนี้ก็ สีแก้วตักดินใส่ไป แก้วสุดท้าย ดีครบ วางลงไปเลย เอาด้านไหนลง แค่นี้แหละ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เติมดินอีกหน่อย มันลึกมากก็ดึงขึ้น มันลึกมาก แค่นี้เสร็จ ต่อไปก็ รดน้ำแค่พรมๆนะคะ เนี่ย รดแค่พรมๆ นี่ก็เหมือนกัน ไม่ต้องรดเปียกมาก รดแค่พรมๆก็พอ คว่ำแล้ว เป็นไทย ชนะใจ ให้ชายคน นี่เลยค่ะ ใส่ถุงอบไปเลย เดี๋ยวรวบปากถุงเข้าไปนะคะ ลงจุ่มเดี๋ยวหายางก่อน <laughs> ยางอยู่ไกลหน่อยเดี๋ยว เอายางมารัดไว้ แล้วปิดไม้ลมเข้าแล้ว เป็นการเอามาอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้รากออกเจริญเติบโตเร็วแล้วค่อยย้ายลงกระถางใหม่ ทำเสร็จแล้วก็วางไว้ในที่ร่มเลยเนี่ย แบบนี้ รากจะงอกเร็วนะคะ ข้างใน อบอุ่น อบอวลไปด้วยไอน้ำ
เนี่ย อันนี้เพาะไว้ ได้2 เดือนแล้วแบบนี้ 2 เดือนแล้วนะคะ เห็นไหม ออกยอด แตกยอดแล้ว กำลังสวย นี่เอ็กเพาะไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน2 เดือน บอนสีกำลังสวยเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ยอดใหญ่อวบเลยนะ แดงๆนี่พระนารายณ์ค่ะ นี่ ใบกำลังจะคลี่บาน สีขาวนี่สหัสเดชะนะคะ สวย แม่ใหญ่แอ๊กชอบ <laughs> แดงกับขาว ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยวางอยู่ในที่ร่ม วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนจากลาแล้วนะคะ ขอบคุณมาก เจอกันคลิปใหม่ค่ะ